ปี๊ปี๊เฮ้ออกไปพ้นทางนะ
เฮ้ยแดนกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ขี่รถอ่ะ
โอ้โหนั่นไม่ใช่ของเล่นนะนั่นเป็นปืนใหญ่ที่แสนจะสำคัญแล้วก็อันตรายของวิทยาศาสตร์แสนสนุก
ปืนใหญ่เหรอ
ใช่ปืนใหญ่
โอ้
มันมีไว้แสดงให้เห็นวิธีการปลดปล่อยพลังงานสี่แบบ
ฉันรู้จักมีจอมง่วงจอมตะกละในแสนสุขในแสนเศร้า
ไม่ใช่ซื้อมือจริงเลยแล้วมันคนแค่จากเรื่องสโนไวท์นะฉันหมายถึงวิธีการปลดปล่อยพลังงานต่างหากละแรงขับเคลื่อนเสียงแสงความร้อนและเจ้าหนูนี่แหละจะแสดงให้เราดูนะ
ยอดเลย
ที่ฉันต้องทำคือเอาอีทานอลมา
อีเทอร์ใครอ่ะ
ไม่ใช่อีเทอร์ที่เป็นคนอีทานอลเนี่ยจะหมายถึงเชื้อเพลิงเหลว
อ๋อเชื้อเพลิงเหรอคงจะเกรียมน่ากินนะ
ไม่ใช่มันเป็นสารที่ติดไฟได้ต่างหากล่ะโอเคเราจะเทอีทานอลลงไปในปืนใหญ่แบบนี้เทลงไปเลย จากนั้นก็
อ๋อ
ฉันก็จะใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทำให้เกิดประกายไฟนะเอาละพร้อมยัง พร้อมนะ
โอเค
โอ้มาอย่าทำแบบนั้น
อ๋อ
มันเป็นของที่ระเบิดได้นะใส่แว่นก่อนเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ
โอเคพร้อมยัง
พร้อม
ลงมือได้
เอ้ย
เนี่ย
<laughs> มันยอดมากเลยอ่ะ
นายเห็นพลังงานสี่แบบที่ปล่อยมาหรือยังอ่ะ
เห็นแล้ว
ถ้าเราได้ดูภาพช้าๆนะเราจะได้เห็นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยมีแสงแล้วก็แรงขับเคลื่อนแล้วต่อจากนั้นนายจะได้ยินเสียงรู้สึกมันร้อนไหม
ไม่
แล้วรู้สึกไง ฮะ
โอ้ยมันยอดมากเราทำอีกทีนะคุณจอนได้โปรดเถอะคุณจอนขออีกทีนะ
ไม่ได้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 ฉันไม่ใช่แหล่งพลังงานนะจะบอกให้